ฮัลโหลสวัสดีค่ะ น้องอุ้มกัลยาค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผม Indy Smiles นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่หลังเวทีรัตนศิลป์ครับ และวันนี้ได้รับเกียรติจากนางเอกสาวสวย นั่นก็คือ นี่ครับ น้องอุ้มกัลยา นี่นางเอกสาวสวยครับ
ว้า ว ทักทายนะคะ
สวัสดีครับน้องอุ้มครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยบังไฟบังไฟ วันนี้เราจะมาถามน้องอุ้มก่อน น้องอุ้มเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
น้องอุ้มเป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋อ พี่ก็คนร้อยเอ็ดเหมือนกันครับนี่บอกภาษาอีสานเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ครับ
อีสานขนาดแท้เลยค่ะ
อีสานขนาดแท้
นี่เป็นคนมีดนตรีในหัวใจ ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้
นี่ครับ อันนี้คือด้านหลังเวทีที่ใครใครก็อยากเห็นครับ
อันนี้เบื้องหลังตัวจริงๆเลยที่ไม่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วยนะคะ
อ๋อครับ
ก็คิดเลยว่าน้องอูจะเป็นบ้าขนาดนี้ โอ้พอแล้วเรามาคุยกันดีกว่าค่ะ
ครับผม
เคียมๆจังหน่อย
ครับผม น้องอุ้มทานข้าวยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เพิ่งทานไปด้วยเมื่อกี้นะคะพอได้กินไปค่ะไม่ตำบักฮวง อะไรนะขอย่าง
อ๋อ
เขาเอ่ยว่าอย่างก็ขอย่าง
มีแต่แนวกินมีแต่แนวกินแต่แซ่บครับ
ส้มตำ กินหอดเนี่ยกินหอดตรงหน้าเลยค่ะ
ครับผมวันนี้เขาทำการแสดงที่ไสครับเนี่ย
วันนี้นะคะบ้านเข้า
บ้านเป้า
อำเภอบ้านไผ่แล้วก็จังหวัดขอนแก่นค่ะ
แก่นครับผม วันนี้แฟนคลับด้านหน้าเยอะมากครับ วันนี้น้องอุ้มขึ้นกี่ฉากครับ
แล้วขอน้ำก่อน สามฉากค่ะ
สามฉากนะครับ เมื่อกี้ได้ดูน้องอุ้มร้องเพลงอะไรนะ คารถแห่ป่ะโอ้โห
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงน้องอุ้มแล้วแบบว่า FC ให้กำลังใจเยอะมากครับ
โอ้ ยขอบคุณค่ะ ดีใจจังเลยมี FC เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง
ฝาก ครับฝากผลงานที่แบบทุกคนกำลังรอฟังอยู่
ฝากผลงานนะคะ
เพลงอะไรที่เรากำลัง cover กันอยู่
โอ้ เดอเดียงด่างเดอเดียงเดอเดอเดียงด่างนะคะตอนนี้
ห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดนะครับใกล้จะ
ห้ามพลาดเลยนะคะกับทางช่อง YouTube Indy Smile นะคะติดตามที่เร็วๆนี้
ครับผมแล้วก็มีข่าวดีจะบอก FC Indy Smile นะครับตลอดทั้งเดือนจนปิดวงนะครับ Indy Smile จะมาเกาะติดรัตนศิลป์อินตาไกรลาศตลอดทั้งทริปเลยนะครับผม
ว้า วอย่าลืมกด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ครับผมนี่ฮะเป็นนางเอกสาวจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
มีผลงานเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็น้องอุ้มนี่ย้ายมาอยู่รัตนศิลป์ได้กี่ปีแล้วครับ
ปีนี้ปีแรกเลยค่ะฤดูกาลแรกของ
ปีแรกเลยเป็นน้องใหม่เลยนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะฤดูกาลแรกเลย
ฝากอะไรถึง FC ไหมฝากอะไรถึง FC รัตนศิลป์ไหมครับ
โอ้ นะคะน้องอุ้มก็เป็นหมอลำนักร้อง ถือว่าหน้าใหม่มากๆเลยในวงการแล้วก็ปีนี้ก็เป็นฤดูกาลแรกด้วยของรัตนศิลป์อินตาไทยราชฝากติดตามเป็นกำลังใจให้อีหลาด้วยนะคะ อยากให้มาเห็นกันจริงๆอยากให้มาเห็นตัวเป็นๆมากเลยค่ะแต่ว่าช่วงนี้ถ้าอยู่ไกลก็ติดตามได้ทางช่อง
ครับ
YouTube นะคะก็อย่าลืมแล้วกันค่ะ Indy Smile อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะคะ
เอ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิด FC เขาอยากเข้ามาหาด้านหลังเวทีได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
น้องอุ้มยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ
โอเคด้านหน้าเวทีนะครับต้อนรับไหม
ต้อนรับค่ะ ต้อนรับให้มาเต้นให้มาแดนหน้าเวทีด้วยกันโอเคนะคะ
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะติดตามการทำงานของน้องอุ้มด้านหน้าเวทีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมด้วยนะครับโอเคให้น้องอุ้มไปแต่งตัวก่อนครับผม
ขอเสียงคนมักม่วนเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะอยู่น้ำกันมัวน้ำกันสอดแจงเด้อ เป็นสาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนมอ อีแม่อีพ่อเรามอเตอร์ไซค์ให้ใส่ ถ้าไปโรงเรียนก็ตามจะเขียนเรียนตั้งใจบอกเคยเลี้ยวไหลทะเลทลายออกเส้นทาง แต่มาเมื่อนี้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 นี่วันมีงานในวันข้างหน้าข้างทางสมัครเรียนลำบากหัวใจของนางสิไปโรงเรียนหรือไปเอาบุญน้อง ยอมหัวเรือเผาสาว มีรถแห่วงใหญ่คักแน่แห่ยามมื้อเช้าเสียงดังตึงตึงเอาตึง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 กระหำตามใจเฮาเป็นเอามวนเอาหายโอ้ยนายคักแน่เตรียมตัว เลยแบบว่าแบบว่าแบบว่าแบบขับรถไปใส่รถแห่เขาไปจอดแห่เลยละอยู่หน้ารถแห่ ก็เลยแบบว่าแบบว่าแบบว่าแบบขยับไปเต้นแห่เลยได้ยกมือแห่แด่อยู่หน้ารถแห่ จังแม่นมวนทักแน่สาวนักเรียนเมื่อยแอเล่อยากไปบอกพี่พ่อพี่แม่และคุณครูของหนูเด้อค่ะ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 เจอหนูอยู่หน้ารถแห่ ผู้สาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนม เมื่อนี้ขอขาดพอโดดโรงเรียนมาแห่ มองไปมือเดียวก็คงบอกปึกดอกละแม่ สิแก้วดอกกันโตให้สวนให้รอ เมื่อนี้คนลานั่งอยู่นั่นหน้ารถแห่เมื่อนี้คนลานั่งอยู่นั่นหน้ารถแห่ รางวัลครูบอกด้วยนะคะ อย่าเขาเลือกเขาสาวาเมียรถแห่วงใหญ่ทั้งแม่แห่ยามมือเศร้าเสียงดังตึ้งตึ้งเอาตึ้ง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 กระหำตามใจเฮาเป็นตะมวนเอาหายโอ้ยนายคักแน่ มาก็เลยแบบว่าแบบว่าแบบว่าแบบขับรถไปใส่รถแห่เขาไปจอดแห่เลยละอยู่หน้ารถแห่ ก็เลยแบบว่าแบบว่าแบบว่าแบบขยับไปเต้นแห่เลยได้ยกมือแห่แด่อยู่หน้ารถแห่ จังแม่นมวนคักแน่สาวนักเรียนเมื่อยแอเล่อยากไปบอกพี่พ่อพี่แม่และคุณครูของหนูเด้อค่ะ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 ว่าเจอหนูอยู่หน้ารถแห่ ผู้สาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนม เมื่อนี้ขอถ่ายพอโดดโรงเรียนมาแห่มองไปมือเดียวก็คงบอกปึกดอกแล้วแม่สิแก้วดอกกันโตให้สวนให้รอ เมื่อนี้คนเรานั่งอยู่นั่นหน้ารถแห่เมื่อนี้คนเรานั่งอยู่นั่นหน้ารถแห่
สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากนางเอกสาวสวยนะครับ น้องอุ้มกัลยานะครับ เดี๋ยววันนี้น้องอุ้มจะเป็นพิธีกรให้เราสัมภาษณ์น้องๆในทีมแดนเซอร์นะครับ ไปดีกว่าไปเดิม สวัสดีพิธีกรสาวสวยครับ
สวัสดีค่ะ น้องอุ้มกัลยาพาล้อนะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์สาวสวย ซึ่งเป็นน้องสาวน้องอุ้มเองแล้วก็เราก็จะอยู่ที่เต็นท์เดียวกันเนาะนั่งด้วยกันตลอดทุกงานนะคะ ก็จะสนิทกันมากๆ แล้วก็เหมือนกับ เป็นน้องสาวที่รักด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องสาว เพราะว่า เข้ามาเพิ่งเข้ามาใช่ไหม
ใช่ค่ะเพิ่งเข้ามาปีแรกค่ะ
ปีแรกแล้วเข้ามาได้ประมาณกี่เดือนแล้ว
ประมาณ2 ถึง 3 เดือนแล้วค่ะ
เป็นน้องสาวนะคะ ไม่ใช่พี่สาวนะ เห็นตัวใหญ่นี่อย่าเข้าใจว่าเป็นพี่สาวนะคะ
น้องสาวใช่ไหมครับ ชื่ออะไรนะ
พี่อ้ำเอ้ยไม่ใช่
น้องอ้ำใช่ไหม
ชื่ออะไรนะคะพี่เต้ย
ชื่อเต้ยค่ะ
เต้ยว้าวดูครับเดี๋ยวจะให้ดูตั้งแต่
ค่ะ
อันนี้คอลเลกชันนะครับ
ก็จะเป็นสไตล์นี้ นะคะ ช่วงหลังเวทีเราก็จะใส่กันแบบสบายๆตามสไตล์ของ
เขาบอกว่านางเอกสาวนี่อินดี้มากเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเข้ากับอิน
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ชอบค่ะชอบใส่
นี่แหละครับด้านหลังรัตนศิลป์สนุกมากขอบอกเลยว่าเป็นกันเองมากๆครับเดี๋ยวเราเดินตามน้องอุ้มไปที่เต็นท์ดีกว่า
โอเคค่ะ
อันนี้คือด้านหลังเวทีนะครับตอนนี้เรากำลังทำการแสดงเสร็จเขาก็ทยอยกันเดินลงมา
นี่ค่ะ
เอา
นี่ก็เป็นสาว
สั่นทองเขาที่ได้เป็นทองก็เลยเอามาดีใจน้ำเขาวะ
จับมือลงบันไดแบบสวยสวยเก๋มากเลยนะคะสวัสดีทักทายพี่พี่ Socialcam หน่อยค่ะ
เฮ็ดจังไหนเจ้าหญิงลูกเรื่องที่เกิดเรื่องได้ขน่อย เดี๋ยวนี้เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ของพระองค์ให้ทหารนำหาพระองค์ให้พระองค์กลับไปแต่งงานกับองค์หญิงวันนี้นี่พระองค์
ไปแล้วไปแล้ว
น้องอุ้มนี่แบบว่าแสดงว่าเป็นน้องรักของในคณะมากเลยนะเนี่ย
ก็คงไม่เชิงประมาณนะคะ แต่ว่าถ้าสนิทก็จะสนิทมากๆแล้วก็บ้าๆบอๆหน่อย
เฮ็ดจังซั่นบ่ได้สายค่ะเป็นตายได้ดีบ่เขาก็ต้องกลับนะ
โอ้ไม่มีอะไรค่ะมีแต่ความบ้า
แม่นะขน้อยสะพงก็กลับไปอาจมีสงครามระหว่างสองเมืองก็ได้ไปเชิญพระองค์ไปล่าเมียไปเอาเมีย
เดี๋ยว ไปดูที่อยู่น้องอุ้มกันดีกว่า
เดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้อากาศร้อนนิดนึงนะคะ ปกติแล้วอุ้มก็จะ
ใช่ไหมครับ
ผู้ของเป็นนิพลาเพิ่นมาอย่างกันเหรอคะ
ปิดเต็นท์ชึบ แต่ว่าวันนี้ร้อนก็ต้องเปิดบ้าง ให้อากาศได้ถ่ายเท
อ่อนอนงเอ๋
เทแล้วนะ
ย
อันนี้ประตู
ที่มานอนห่วงน้อ
อันนี้ให้ดูประตูครับ
ม่านรูดนะคะพิเศษ
ง
เวอร์ก็แต่ง
เวลาล่วงได้3 เดือนพะนางเอ๋
มีคนแต่งตัวอยู่ด้วย
ยพี่หักเพียนถนอมหัก
เดี๋ยวเรา
มองพะนาง
เดี๋ยวให้พี่เขาแต่งตัวกันก่อนนะ
บ่ไว้มา
ใส่กางเกงแล้วค่ะใส่กางเกงแล้ว
นางได้เปลี่ยนเมีย สายสัมพันธ์ได้มันแก่น พี่บ่เคยมีแฟน
แอบดูผู้ชายแต่งตัวค่ะ
มีแต่น้องผู้นี้เป็นเมียอายผู้เดียวพะนางเอ๋
โอเคเสร็จ
ย
ยังบ่ทันได้ว่าอย่างเลย
แล้ว สู่มาพูดของเรา
พี่บ่ได้คิดเดียวบ่อยากห่างพะนางนี้ ความจำเป็นมานี้
อันนี้พี่แพทใช่ไหม
พี่จึง
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อนี่พระเอกแพทของเราครับ
น้อง บา
พระเอกแพทกำลังจะแต่งตัวสวัสดีครับสวัสดี
ใช่
ไปเกี่ย
อุ้ย
ครับ
งาน
ดัง
อุ้ยตัวจริง
อยู่ทางพุ่นสมบูรณ์
คนดังรู้จักด้วย
ตัวจริงนี่หล่อมาก
แล้วตัว
เป็นเพื่อนในเฟซเป็นเพื่อนในเฟซ
พี่ขอตัวจาก
ที่คุณจาก
ทิปหน้าขอ
น้อง
ก่อนหาทิปก่อน
ทิปหน้าขอสัมภาษณ์นะ
หลาย ติดตามมา
ใช่ไหม ไม่รู้ว่าจะมีคิวว่างหรือเปล่า
ว่างเสมอครับ
ใช่ไหมครับ
สำหรับช่องนี้ว่างเสมอครับ
นานโอ้โหดีใจมากโอ้โห
น้อง
ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
ใหญ่
นี่ก็เป็น
อ๋อนี่ครับ
สไตล์ ในแต่ละวันนะคะ บางวันก็จะอยู่คนละมุมคนละมุมกัน
ที่บอกอารมณ์
อ๋อ
บ้างนะแต่วันนี้รู้สึกว่า
ที่ว่าพี่ขอร้องอารมณ์ต่ออายก็ดอง
ใครบางคนก็จะหลอดไฟแตกนะคะ ก็จะมาอาศัยหลอดไฟพี่ๆ
โอ้
อาศัยไม่ใช่ใครค่ะน้องใจของ
ยน้องโตเข้ามาถามหัวใจของ
หลอดไฟหนูแตกค่ะ
อ๋อไหนฮะ
พ่อแม่
วันนี้หลอดไฟเสีย
หลอดไฟหนูแตก
ปกติเราก็จะไม่ค่อยอบอุ่นกันขนาดนี้นะคะ อากาศร้อน
พอหลอดไฟแตกก็เลยอบอุ่นเลยใช่ไหมครับอ๋อ
อบอุ่นไปค่ะ <laughs> อบอุ่นกัน
แต่ผมเห็นอย่างหนึ่งมากเลยนะ
อะไรเอ่ย
การวางชุดของพระเอกนี่แบบดูเรียบร้อยมาก ขอชื่นชมมาก
เรียบร้อยป่ะครับเนี่ย
เป็นคนเรียบร้อยมาก
เรียบร้อยมากครับเขาวางเป็นระเบียบมากแต่ละชุดกว่าจะขึ้นโชว์เนี่ยผมเห็นละเป็นระเบียบจริงๆแล้วของนางเอกอะครับของนางเอกไม่อยากจะบอกเลยครับ
สามีเอ้ย
น่ารักไหมคะเป็นสไตล์ของน้องอุ้มเองนะคะเป็นสไตล์ของน้องอุ้ม
แบบว่ายัดไว้มุมไหนก็ยัดไว้มุมนั้นนะครับแตกต่างกับพระเอกมากดูพระเอกอันนี้ของพระเอกนะครับ
ยังไม่เละครับยังไม่เละครับ
แล้วเดี๋ยว อันนี้ของพระเอกนะ
ถึงเวลาเลยครับ
แล้วเราจะให้ดูของนางเอกครับ
เดี๋ยวต้องไปฉากแรกกันเลย
ไม่หนูขอแก้ข่าวนะคะที่พี่ๆเขาพูดมาไม่ใช่เลยน้องอุ้มเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนมีระเบียบมากนะคะ
อ๋อเหรอครับเอา อ๋อครับครับ
จริงๆค่ะดูตาได้เลยนะคะไม่
<laughs>
พี่สัญญากับอรนง
หลบตานะคะพูดความจริงนะคะคือลงมามันห่อนไหมค่ะชุดมันร้อนหนูก็เลยแบบ
แต่ก่อนพี่สิไป พี่มีสิ่งของสำคัญประจำตระกูลของพี่
ต้องแบะมันไว้ต้องขึงไว้
อ๋อครับ
นี่คือหยกลองเพชร
ต้องขึงไว้ก็เลยยายอยู่
ถ้าอรนงเก็บของสิ่งนี้
ทั่วที่ทั่วแดน
ยาย
ไว้ดีๆแล้ว
อันนี้มันคือข้อแก้ตัวของน้องสาวผมเองนะครับ น้องสาวผมก็จะประมาณนี้แหละครับข้อแก้ตัวแบบเนียนๆนะครับ
พูดความจริงนะคะก็พูดกันเล่นๆไปแต่ว่าความจริงแล้วคือร้อนค่ะเดี๋ยวชุดมันจะเปียกแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นลาด้วยก็ว่าได้ถ้าเราใส่ลังหรือใส่อะไรไว้ก่อน
แนะนำพี่หน่อยในเครื่องแต่งหน้าของน้องอุ้มอยู่ตรงไหนครับ ลังหนูอยู่ตรงไหนครับลังหนู
ของเป็นความสำคัญมันบอกว่าอะไรอีหลีนะ
อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยรบกวนน้องหรือเปล่าครับ
มันบอกไม่ได้เพราะเป็นความลับของราชการพวกผมบอก
มันก็จะรกนิดนึงนะคะ
อ๋ออันนี้น้องสาวก็กำลังแต่งหน้าพอดีเลย
ไม่ได้
แต่ว่า มาตอนที่อุ้มเก็บเครื่องสำอางแล้วไง
ไม่เข้าใจยังไง
อ๋ออันนี้คือน้องอุ้ม
ไอ้เอง
ก็บอกแล้วว่าอุ้มเป็นคนเรียบร้อย
มาคุยกับเมียมึงดูนี่โอ้
อ๋อครับ
พอใช้เสร็จก็จะเก็บเรียบร้อยหมดนะคะตอนนี้ก็ใช้ของพี่เขาไปก่อนค่ะ
ลูกเขย คือวางสั่นเอาเขาเอาแม่ตัวลูกเนี่ยโอ้
ครับ
ช่วงนี้ก็คือของเราเก็บแล้วนะคะ
มันเป็นได้สิตัวละโอ้ที่รัก
คนประหยัดด้วยทาเสร็จแต่งหน้าเสร็จตั้งแต่2 ทุ่มค่ะแล้วน้องอุ้มก็เก็บเข้าลัง
ที่ว่าละโอ้แม่เลย ก็เป็นสิตัวต้องขึ้นไปหาพ่อหาแม่หาพ่อหาแม่หาเฒ่าหาแก่
น้องอุ้มค่ะตอนนี้ก็ใช้ของเขาไปก่อน แล้วก็ยืมไหมคะยืม นิดเดียว
เดี๋ยวผมจะอยากจะให้ดูอะไรของนางเอกผมว่านางเอกคนนี้เนี่ยน่าจับตามองมากเลยนะ
มาแต่งงานให้เรียบร้อย จูไปโดนท้องกันยังไงไปนา ให้บ้านเพื่อนที่บอกพื้นขวัญนินทา
จะดูอะไรของหนูอย่างเงี้ย
อันนี้เสื้อนางนะคะ
เกี่ยวความพอโลกเลย
เป็นคนชอบสีเหลือง
อ๋อ
ชอบสีเหลือง
ไม่ทันครับไม่ทันเนี่ยเมื่อกี้กะจะให้ดู
2,500 กับยา เอาพ่อยา
อ๋
อุ้ยสุดดู
อีก
อ
สกปรกมากเลย
ยายเอ้ย
ครับ
ชอบกินน้ำเต้าหู้ค่ะ
ที่รัก
เนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าด้านหลังเวทีกับน้องอุ้มแล้วก็ทีมงานรัตนศิลป์วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ
ลูกเขยเจ้านี่รวยรวยที่บอก ก็ต้องห่วงเจ้าจักบอกเพิ่นเป็นเจ้าของเมียง
ขอบอกว่าเป็นกันเองมากๆเลยนะครับแล้วก็ตลอดทริปนี้
คอยเป็นเจ้าของเมียง
ทั้งปิดฤดูกาลเลยเดี๋ยวเราจะอยู่ที่รัตนศิลป์นะครับ
เจ้าของเขียง
แน่นอนค่ะจากคลิปนี้คลิปแรกนะคะเราก็จะมีการ
เขียงหัวใหญ่ แต่ว่าก่อนที่ไปสับน้องใหม่มาแกงสะกอนจังเมียบ้านเมียเมือง
ปิดฤดูกาลเลยเดี๋ยวจะพาเลาะพา ตามดูวิถีชีวิตของหมอลำรัตนศิลป์เบื้องหลัง
ครับผม
ไปสับมาเลย
เดี๋ยวจะพาเข้าดูชุดโชว์ที่
และเรา ใช่ครับและเราได้รับเกียรติจากนางเอกสาวสวยเป็นพิธีกรให้เราด้วยนะครับน้องอุ้มครับ โอเคขอบคุณน้องอุ้มมาก